สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้พ้อกับยาย gin dee อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยาย gin dee สิพาพี่พาน้องไปเก็บผักเนาะค่ะเนาะ ผักอันปลูกไว้โดนแล้วมันเริ่มสิแก่แล้ว ไปเก็บมาไว้ถ้าอันกินกับลาบ เก็บมาไว้ถ้าเฮ็ดราดหน้าเนาะค่ะ หลายมื้อแล้วยายบ่ได้ลงไปเบิ่งสวน ฝนตกบ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดแล้ว มื้อนี้เฮาสิไปเก็บกันเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ Hello everybody, anak cucu, hari ni jumpa dengan Atuk lagi. Atuk nak bawa anak cucu pi kutip sayur, sayur, ulam-ulam apa tu tanam, hujan turun banyak hari lah tu tak pi tengok tu. Hari ni nak pi kutip lah, belum dia nak tua, nak kerai makan tak sedap เนาะ Ada macam-macam tu nak pi kutip salad, kelan, tahu buat apa ni, ราดหน้า kita เนาะ Jom pi dengan tu tengok kebun tu ada apa. ไป เฮาไปเก็บผักกันเลยค่ะพี่น้อง ไปเลยจ้า ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่ค่ะเนาะพี่น้อง Hujan pun nitik ni. Hujan nitik-nitik. Musim hujan. Tu dia apa ni, สะระแหน่เฮาขึ้นเต็มเลยพี่น้อง Apa mint, mint tu nek penuh. Buat ลาบ sedap. Buat ลาบ ayam, ลาบ daging. เฮ็ดลาบเนื้อ ลาบไก่ ใส่ลาบกินแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอา Makan dengan laksa pun sedap. เอ๊ะ ผักเฮา Tu dia ผักสลัด ผักสลัดเฮาพี่น้อง โอ้ย ขึ้นงามเอเล่ Tu salad kita. Kutip pi makan dengan ลาบเนาะ Makan dengan laksa pun sedap. เก็บผักสลัดไปกินกับอันนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ผักสลัดไปกินกับลาบ กินกับลาบ กินกับอันขนมจีน Makan dengan laksa pun sedap. Hari ni nama red oak salad นี่พี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าสลัด red oak เนาะค่ะเนาะ Red oak, red oak. Lemut ah. Hujan dia, kena hujan dia lagi lemut. Colour cantik, ungu, purple, purple color. Salad. Tu dia. Salad makan dengan laksa, makan dengan ส้มตำ dengan ลาบ ayam. Tu ha ni tu baru samai ni, ผักชี ผักชี ni nek dah. Tu. Ni kacang. Baru nak nek. Tu dia ผักชีลาว Ha ni baru tanam juga ni.
ผักชีลาว naik tinggi dah. อันนี้ เคลาน ผักคะน้าสิเอาไปเฮ็ดอันราดหน้าพี่น้อง โอ้ย ใกล้สิแก่ไปแล้วนี่ ใกล้สิแก่แล้วนะ ตัวนะนี่ เคลานนี่ Nak pi buat ราดหน้า malam ni. Tua dah. Tak ada nak makan. เก็บบ่ทันพี่น้องเอ้ย มันสิแก่แล้ว ฝนก็อันตกริน Hujan menitik-nitik. Malam ni tu nak makan ราดหน้า Ada kelan ni. Ni nak buat ราดหน้า มื้อแลงนี่ก็สิกินราดหน้าเนาะค่ะเนาะ ซ้ำมีอันผักคะน้าเฮานี่เนาะ มีผักคะน้าจั่งซี้ก็กินราดหน้า Ada lubang-lubang datang makan dia. Pasal tak ada ni. Tak ada เคมี เคมี apa. มันสิเป็นฮูๆ บ่ค่อยงามเนาะค่ะนะพี่น้อง แมงกินมัน เพราะว่ามันปลอดสารพิษเด้ ปลอดสารพิษ ปลอดภัยไร้กังวล ออร์แกนิก Not any เคมี เคมี Bersih selamat. Ambil ผักชีลาว sikit, pi makan dengan ลาบ เอาผักชีลาวจักหน่อย Tu dia naik tinggi ya, ผักชีลาว Hujan mai pula ni. Naik tinggi. Tak nak makan. Buat แกงอ่อม sedap ni, ผักชีลาวนี่ โอ้ย เพื่อนบ้านก็คุยกัน Neighbor มัน speak very loud. เออ เอาอีกก่อน โอ้ ได้แล้วพี่น้อง ไปบัดนี้เฮา จ้าพี่น้อง <laughs> ได้ผักแล้วก็สิเตรียมไปเฮ็ดอันกับข้าวเนาะ มื้อแลงนี่ก็สิเฮ็ดอันราดหน้า แล้วค่อยไปเบิ่งคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ anak cucu เนาะ Kutip ulam siap dah. Kita boleh ulam banyak dah. Nak buat ราดหน้า nak buat ลาบ su tengok lagiนะ Video lah. Next video เนาะ Tu nak buat apa bagi tengok เนาะ คลิปนี้วันตะการนี้ dulu เนาะ Hujan ทุกคน Terima kasih masuk tengok tu นะ Jangan lupa klik like, share and subscribe กับตุ semua เนาะ อย่าลืมกดอันเป็นกำลังใจให้ยายเด้อค่ะเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจยายเด้อค่ะเด้อ Terima kasih banyak-banyak. ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย semua.